สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟังก็อยู่ที่ idoliClinic สุราษฎร์ธานีนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องหน้าอกนิดหน่อยค่ะ ก็เลยอยากให้คุณหมออ้นมาช่วยแก้ไขค่ะ ที่มาที่นี่คือมาไกลมากเลยนะคะมาจากกรุงเทพมาที่สุราษฎร์เลย เพราะว่าของเพื่อนเนี่ยที่เห็นแล้วคือชอบ ก็เลยอยากมีหน้าอกที่สวยเหมือนเพื่อน ก็เลยขับรถมาเลยค่ะ มาไกลถึงที่นี่เลย idoliClinic สุราษฎร์ค่ะ วันนี้นะคะฟังโกะก็จะเข้ามาปรึกษาเรื่องแก้ไขหน้าอกค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คุยกับคุณหมอผ่านวิดีโอคอลคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยแบบรีบหาคิวแล้วก็รีบมาหาเลยค่ะ ห้องพักฟื้นสวยมากแบบว่า หรูหราพักสบาย เข้ามารู้สึกแบบได้กลิ่นหอมแบบสดชื่นเลยอะ ดูจิ นี่คือเตียง วันนี้เราจะต้องเป็นผู้ป่วยนอนบนเตียงนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ทางนู้นก็มีโซฟา มีของกินด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปพบหมอกันที่ชั้น2ดีกว่าไป
อาการพวกนี้หลักๆ2-3อย่างครับจะมาแบบนี้เสมอเลยสำหรับคนที่ซิลิโคนใหญ่เกินตัวนะครับคือซิลิโคนไหลลงล่างเนินหน้าอกหาย
ใช่ค่ะ
ลักษณะของหัวนมชี้ขึ้นนะครับแล้วก็
ใช่ ร่องหน้าอกไม่สวยด้วย
เพราะว่าพวกนี้มันจะหายไปหมดเลยแล้วก็แผลมันจะเลื่อนขึ้นมาบนเต้าบางคนเป็นเยอะแผลมันเลื่อนขึ้นมาตรงกลางเลยก็มีนะฮะตอนนี้เราต้องแก้ไขนะครับโดยการ อย่างแรกเลยต้องลดซิลิโคน
เคสนี้เป็นเคสแก้นะคะ เสริมมาจากที่อื่น วันนี้คนไข้นะคะ มาพบคุณหมอแล้วได้ตัดสินใจการแก้นะคะ โดยใช้ซิลิโคนเป็นโมติว่านะคะ และลดขนาดให้เหลืออยู่แค่ 295 ซีซีก่อนทำมีปัญหาก็คือใหญ่เกินตัวซิลิโคนเลื่อนลงด้านล่างเนินหน้าอกหายไปนะคะ แล้วก็เห็นขอบริ้วซิลิโคนนะคะ เนินหน้าอกไม่มีเลยปกติเนินเราต้องสูงขึ้น แต่ตรงนี้เนินถ่วงลงด้านล่าง เนื่องจากคนไข้ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะคะ แล้วก็หัวนมผิดรูปหัวนมของเขาเลื่อนชี้ขึ้นด้านบน หลังทำทันที คุณหมอได้ดันเนินให้ขึ้นสูงขึ้น หัวนมอยู่ในทิศที่เป็นปกติ อกชิดอกสวยนะคะ ใช้เป็นเทคนิคกรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น ลดการเสียดสีบาดแผล เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม เลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอเดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือน10ล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำ idoliClinic สุราษฎร์ธานีนะคะ